วัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Air นะผม เอ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับผมก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวหน้าจอ สีม่วงนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอาการยอดฮิตเลยนะผมเริ่มมาเป็นยอดฮิตอีกแล้วนะครับผมอาการนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เจออาการแบบนี้ครับก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับทางเรายินดีให้บริการนะครับวิธีการแก้ไขนะผมเราจะทำการแกะในส่วนของตัวจอในออกมานะผมแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวสายแพรตัวนี้นะครับผมอ่า ก็หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมอ่า ก็ตอนนี้เรามีอยู่ หก สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมหรือเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะมาสอบถามเพิ่มเติมนะผมในช่องทางของ Facebook Fanpage ก็สามารถเข้ามาสอบถามเข้ามาได้นะผมก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ